กลับมาพบกับหมอนิดหมอฟันลงจอ เคี้ยวกระดูกไก่แล้วฟันแตกเบิกประกันอุบัติเหตุไม่ได้ โดนต่อยจนฟันหักก็เบิกประกันอุบัติเหตุไม่ได้เอาลื่นล้มฟันแตกบางทีเบิกได้บางทีเบิกไม่ได้โอ้โหหมอนี้นี่งงเลยนะคะคนไข้มาบ่นให้ฟังบอกทำประกันอุบัติเหตุมาแต่เบิกอะไรเรื่องฟันไม่ได้เลย หมอนิดก็เลยไปศึกษาเรื่องนี้วันนี้มารู้ทันประกันกับหมอนิดกันค่ะ คือถ้าคนไข้ทำประกันอุบัติเหตุย้ำว่าเป็นประกันอุบัติเหตุนะคะเราต้องมาเข้าใจคำว่าอุบัติเหตุกันก่อนว่าประกันเขาตีความแบบไหนเขาตีความว่ามันจะต้องมีปัจจัยภายนอกมากระทำแล้วทำให้เกิดเหตุการณ์ที่ผู้ทำประกันเนี่ยไม่คาดฝันเกิดขึ้นนะคะเป็นเหตุการณ์ที่เราไม่ต้องการให้เกิดขึ้นแต่มันบังเอิญเกิดขึ้นจากปัจจัยภายนอกที่มากระทำนะคะพวกเคี้ยวกระดูกไก่แล้วฟันแตกส่วนใหญ่ประกันตีว่าไม่ใช่อุบัติเหตุนะคะ อ่ะทีนี้เรามาดูว่าแบบไหนนะคะที่มันจะเป็นอุบัติเหตุนะคะยกตัวอย่างเช่น การลื่นหกล้มนะคะถ้าเราไปลื่นสะดุดฟุตบาทหรือว่าไปลื่นตรงจุดที่มีน้ำแล้วลื่นสไลด์หกล้มไปฟันกระแทกฟันหักแบบเนี้ยถือเป็นอุบัติเหตุแต่ถ้าเกิดสมมุติว่าเราลื่นเพราะเราวูบเช่นเรามีโรคประจำตัวอาจจะมีลมชักอยู่หรืออะไรก็แล้วแต่ที่เป็นโรคประจำตัวแล้วเกิดการวูบหมดสติไปจากโรคประจำตัวอันนี้ไม่ถือเป็นอุบัติเหตุ เขาจะไม่ให้เราเบิกนะคะเพราะนั้นเรื่องของการทำฟันเนี่ยหลายๆคนนะคะก็จะมีปัญหามากเลยว่าทำไปแล้วเบิกไม่ได้บางประกันเขียนเลยนะคะว่าต้องเบิกภายใน24ชั่วโมงนะคะคือพอคุณเกิดอุบัติเหตุปั๊บคุณต้องมาทำฟันภายใน24ชั่วโมงหลังจากนั้นเขาจะไม่ให้เบิกเลยนะคะบางประกันเขียนว่าภายใน7วันอะไรที่เป็นส่วนต่อเนื่องหลังจาก7วันก็เบิกไม่ได้นะคะซึ่งมันยากมากบางครั้งเนี่ยเราหกล้มฟันกระแทกเนี่ย บางทีอ่ะมันยังไม่ต้องรักษารากนะตอนนั้นแต่ฟันมันตายหลังจากนั้น6เดือนต่อมามันสืบเนื่องจากอุบัติเหตุก็จริงแต่ประกันไม่ให้เบิกแล้วเพราะว่าหลังจากอุบัติเหตุตั้ง6เดือนกว่าฟันจะตาย นึกออกไหมคะเพราะฉะนั้นเนี่ยเราอย่าไปคาดหวังมากว่าในเรื่องของประกันอุบัติเหตุพอเราเกิดอุบัติเหตุแล้วเนี่ยเราจะเคลมได้ทุกอย่างเบิกได้ทุกอย่างเนี่ยมันก็ไม่ใช่แบบนั้นแล้วหมอนี้จะเจอคนไข้ที่แบบอ้าวพอทำเสร็จไปบิลออกมาแล้วไปเคลมไม่ได้เนี่ยมาบ่นให้ฟังเยอะมากเลยนะคะจึงต้องเกิดเป็นคลิปนี้ขึ้นมาว่าหมอก็ต้องไปศึกษาว่าแล้วอะไรอ่ะที่มันเบิกได้เบิกไม่ได้ซึ่งแต่ละประกันก็ไม่เหมือนกันด้วยนะคะเราต้องไปดูในกรมธรรม์ของตัวเองค่ะ รู้อย่างนี้แล้วเรารู้ทันประกันกันแล้วนะคะ หวังว่าคลิปนี้คงจะเป็นประโยชน์และให้ข้อคิดดีๆกับพวกเราได้นะคะ วันนี้หมอนิดจากหมอฟันลงจอขอไปก่อนแล้วนะคะ บ๊ายบาย เจอกันใหม่คลิปหน้า